คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธนะครับที่ 23 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนาจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นรอคนไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่สวง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผม เลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆ ได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป ก็เผื่อเพื่อนๆ มีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป ก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้ เผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวง ก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ